ฝันเห็นนกอินทรีหรือนกใหญ่ ไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา นี่คือสัญญาณแห่งอำนาจและความสำเร็จที่คุณต้องรู้ ทำนายฝัน ฝันเห็นนกอินทรีหรือนกใหญ่ การงาน ฝันนี้เป็นสัญญาณว่าคุณจะมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่งานที่วางแผนไว้จะเริ่มเห็นผลสำเร็จอย่างมีเกียรติ การเงิน รายได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นจากความพยายามของตนเอง อาจมีเงินก้อนใหญ่หรือรายได้จากแหล่งใหม่ที่ไม่คาดคิด โชคลาภ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวง หรือการลงทุนลาภลอยอาจมาจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจในสังคม ความรัก คนโสดอาจได้พบคนที่มีบารมีหรือฐานะดี คนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงได้รับการปกป้องดูแลอย่างดี สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนักเกินไป เลขมงคล 9 1 9 5 9 9 5 9 9 9 นี่คือคำทำนายจากความฝันที่คุณเห็นใช้เพื่อเป็นแนวทางและกำลังใจนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและคอมเมนต์บอกความฝันของคุณไว้ด้วยนะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม